เริ่มจากตำแหน่งหัวเสา อนุตร พรหมจันทร์ อนุรักษ์ พันธุ์รัมย์ กฤษฎา นิลไสว นภาเดช พินิจดี ศึกชิงบัลลังก์ราชันวอลเลย์บอลชายไทยแห่งอาเซียนสนาม 2 เดือด อินโดนีเซียประกาศก้าวโค่นไทย ฟิลิปปินส์ล่าอันดับ เวียดนามขอพิสูจน์แค่ชนะไทยทีมเดียว ล้างอายกับความตกต่ำขั้นสุด สามชาติผนึกกำลังจองกฐินรุมกินโต๊ะทีมชาติไทย ในศึกซีวีลีกสนาม 2 เดือดระอุแน่ที่นี่ 168 Comments Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เอ็นดูช่อง 168 นี้นะคะ และก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลในแบบสร้างสรรค์กัน แอดมินก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ให้ถึงเป้าหมาย 50,000 follow up เร็วๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมคะ นับถอยหลังศึกซีวีลีก 2024 สนาม 2 ที่เมืองยอร์กจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซียที่กำลังจะระอุแล้วนะคะสำหรับในสนามหนึ่งเนี่ยนะคะ ภาพรวมของทีมชายไทยเราเนี่ยค่ะ เรียกว่าพลิกหน้าประวัติศาสตร์ผงาดขึ้นครองแชมป์แบบไม่เสียเซตทำเอาทีมอินโดนีเซียที่เป็นราชันวอลเลย์บอลชายไทยแห่งอาเซียนเนี่ยนะคะ ถึงกับระส่ำเลย ทีมชาติฟิลิปปินส์ก็งงค่ะว่าจบอันดับ 3 ได้ยังไง แล้วก็ทีมของเวียดนามเนี่ยนะคะ ก็โอดครวญค่ะ ว่าเขาเนี่ยตกต่ำถึงขีดสุดจากที่ทีมไทยของเราเนี่ยนะคะ เล่นแบบเหมือน God of War เทพเจ้าแห่งสงครามเข้ามาสิงร่างอะค่ะ แล้วไม่พอนะคะนำทัพด้วยโค้ชปาร์คสุดยอดแม่ทัพที่ร่ายมนต์ปลุกพลังให้ทีมไทยของเราเนี่ยพลิกชนะเหมือนปาฏิหาริย์มาได้ เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกแชมป์แบบไร้พ่ายไม่เสียสักเซตมาเลยนะคะ สำหรับวอลเลย์บอลชายไทยของเราในสนาม 2 นี้ก็ประกาศรายชื่อมาแล้วนะคะ โค้ชปาร์คยังใช้ 14 ขุนพล แชมป์ไร้พ่ายไม่เสียเซตในสนามแรกค่ะ เรียกว่าเป็นชุดประวัติศาสตร์ครั้งแรกในศึกซีวีลีกเลยนะคะ มาดูกันว่า 14 ขุนพลตัวหลักในซีวีลีกสนาม 2 นี้เป็นใครค่ะ เริ่มจากตำแหน่งหัวเสา อนุตร พรหมจันทร์ อนุรักษ์ พันธุ์รัมย์ สุปกรณ์เจนไทยสงฆ์ ชัยวัฒน์ ถุงคำ ตำแหน่งบอลสั้น กฤษฎา นิลไสว กัปตันยานินคนนี้นะคะ ได้ MVP ในสนามแรกด้วยค่ะ อนุชิต ภักดีแก้ว ประเสริฐ ปิ่นแก้ว ชยุตม์ คงเรือง ตำแหน่งบีหลัง อมรเทพ คนหาญ นภาเดช พินิจดี หัวเสาหลักตัวร้ายของเรานะคะ ฟอร์มดีมากอย่างกับหานสิ้น1ใน3ผู้นำแม่ทัพเทวดาที่กรุยทางบัลลังก์ฮั่นเนี่ยค่ะ ตำแหน่งเซตเตอร์ บุญญฤทธิ์ วงศ์ธร ณรงค์ฤทธิ์ จันภิรมย์ ตำแหน่งตัวรับอิสระ ธนภัทร เจริญสุข ศิวดล สันหาธรรม และนี่ก็คือรายชื่อ 14 ขุนพลหลักในชุดซีวีลีกนี้นะคะ คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยนะคะ สื่อทางอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็ออกมาพูดถึง ครั้งนี้กันเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าการที่ไทยเนี่ยชนะในสนามแรกแบบนี้นะคะ มันไม่ธรรมดาค่ะ มันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ แล้วก็จารึกไว้ว่าทีมรุ่นน้องที่เรียกว่าแข็งแกร่งอันดับล่างสุดของอาเซียนเนี่ยชนะทุกทีมและชนะแบบไม่เสียเซตเลยนะ ในเลข 2 นี้นะคะ พวกเขารอล้างตาแก้แค้นไทยค่ะ รอล้างแค้นแบบจองกฐินคว่ำไทยทั้ง 3 ชาติเลยค่ะคุณผู้ชมคะแอดมินขอย้อนอันดับ World Ranking ของ 4 ทีมนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับที่1นะคะได้แก่ทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นทีมราชันของอาเซียนนะคะ อันดับที่ 2 คือเวียดนาม อันดับที่ 3 คือฟิลิปปินส์และอันดับที่ 4 คือไทยของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะทั้ง 3 ทีมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอับอายแทรกแผ่นดินหนีเลยนะ โดยเฉพาะอินโดนีเซียเนี่ยเขาคุยไว้เยอะก่อนที่จะแข่งเลยนะคะว่าพี่คือเบอร์หนึ่งในอาเซียน ในโซนนี้พี่ฟาดเรียบนะขอบอก สื่ออินโดนีเซียเนี่ยเขายังพาดหัวแบบร้อนแรงมากนะคะว่าบัลลังก์แชมป์ซีวีลีกเลกแรกเนี่ยถูกยึดครองโดยประเทศไทย ที่กวาดล้างชัยชนะทั้ง 3 ชาติของอาเซียนแบบไม่เสียเซตเลย ทั้งที่ทีมไทยนะคะตกรอบป้องกันแชมป์ AVC Challenger Cup 2024 มานะคะ แต่ตอนนี้เป้าหมายหลักของทีมชาติไทยก็คือการคว้าแชมป์ซีวีลีกซึ่งเขาก็ทำมันได้สำเร็จในเลกแรก นี่นะคะ สื่ออินโดนีเซียเนี่ยเขาพาดหัวแบบนี้นะคะ ซึ่งก่อนการแข่งขันซีวีลีกเนี่ยเป้าหมายหลักของอินโดนีเซียก็คือการป้องกันบัลลังก์แชมป์ทั้ง 2 สนามเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามาผิดพลาดไม่สามารถป้องกันบัลลังก์แชมป์สนาม 1 ได้ ในเลก 2 สนาม 2 นี้มีคำตอบเดียวคือต้องไม่พลาดแชมป์เท่านั้นค่ะ และสำหรับเวียดนามเนี่ยเขาก็คุยข่มไว้เยอะค่ะ ว่าเจอไทยงานหมูเลย ซึ่งเขาก็มาดีนะ คือมีโอกาสจะชนะเราได้ใน 2 เซตแรกเลยนะ แต่สุดท้ายก็แพ้ไทยค่ะ และแพ้แบบขาดลอย 3 เซตซะด้วยสิ โอ้โห คุณผู้ชม แฟนเวียดนามก็เดือดแบบแทบกระอักเลยอ่ะ เหมือนกับซดต้มยำที่เดือดพล่านเลยอ่ะ คอมเมนต์ระเบิดเลยนะว่าผลงานชายไทย ว่าผลงานเวียดนามเนี่ยในซีวีลีกสนามแรกเป็นผลงานที่ย่ำแย่สำหรับวอลเลย์บอลของเวียดนามเลยนะ เพราะมันแบบเจ็บปวดและแค้นคูณ 2 คือแพ้ไทยทั้งหญิงทั้งชายเลยอ่ะแฟนเวียดนามเขาก็เลยเรียกว่าแซ่ซ้องด้วยการด่ายับกันยาวมาถึงทุกวันนี้เลยนะคะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าแฟนแต่ละประเทศนะคะเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากอินโดนีเซียเนี่ยนะคะเขาบอกว่า ตั้งเป้าหมายในการคว้าแชมป์เท่านั้น สนามนี้เนี่ยเตรียมรับมือทั้งนักกีฬาแล้วก็ทีมกองเชียร์ของเขานะคะ บอกว่าไทยเนี่ยเตรียมรับไว้ได้เลย และเวียดนามก็บอกว่าสนามแรกเนี่ย3นัดแรกแพ้รวดทั้ง3นัดจากที่กระทู้เดือดพล่านมาแล้วนะคะ นัดนี้แฟนเวียดนามบอกว่าต้องชนะทีมใดทีมหนึ่งใน3ทีมให้ได้ โดยเฉพาะทีมไทยอ่ะถ้าชนะทีมไทยได้เนี่ยมันก็คือการล้างแค้นล้างอายจากสนามแรกมา โอ้โห อย่างงั้นเลยเหรอ ได้ มาถึงฟิลิปปินส์ค่ะ ก็อยากจะอัพสถานะจากอันดับที่3ในสนามแรกที่บ้านตัวเองด้วยนะ เป็นอันดับที่2ในสนามนี้ค่ะ ก็ต้องพูดตรงๆนะคะว่าในสนาม2เนี่ยเราอะเจอหนักกว่าสนามแรกนะ เพราะอินโดนีเซียเนี่ยที่เรียกว่าเป็นราชันวอลเลย์บอลชายไทยแห่งอาเซียน คือเขาเป็นทั้งแชมป์เก่า2สนามปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพสนามนี้โอ้โห ค่ะ และที่เราต้องเจอก็คือว่าแรงกดดันจากเสียงโห่ปีศาจเสียงแตรปีศาจจากแฟนอินโดค่ะ ที่รับรองเลยว่าเขาจะต้องเข้ามาเชียร์นักกีฬาของเขาเนี่ยอย่างเต็มสนามแน่ๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคือแฟนอินโดเนี่ยการเชียร์เขาสุดโหดนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ แอดมินก็เข้าใจค่ะว่าเป็นความอินของ คนอินโดนีเซียนะคะที่เขาเข้ามาเชียร์นักกีฬาที่เขารัก แล้วก็โดยเฉพาะทีมชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งทีมไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าผ่านบรรยากาศแบบนี้มาแล้ว คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ที่เราเนี่ยไปเจอกับทีมตะวันออกกลางแบบหลายๆทีมเลยนะ คือเขาก็เชียร์แบบสุดโหดเหมือนกันเลย อย่างทีมชาติบาเลนในรายการ AVC Challenger Cup ปี 2023 นะคะ ครั้งนั้นเนี่ยนะคะ เราเนี่ยเรียกว่าเป็นม้ามืดของเอเชียนะ แต่ว่าสอยแชมป์เก่าร่วงชนะทีมชาติบาเลน 3 เซตนะคะ และไม่พอค่ะ ยังคว้ารางวัลยอดเยี่ยมมาครองนะคะ นั่นก็คือ MVP เป็นของอนุรักษ์พันรำตำแหน่ง middle block ยอดเยี่ยม เป็นของกัปตันยานินกฤษฎา นิลไสวและก็หัวเสายอดเยี่ยมเป็นของอนุตร พรหมจันทร์นั่นเองนะคะ สนาม 2 ศุกร์นี้ประเดิมนัดแรกอย่างระอุใดๆคือพลาดไม่ได้ คุณผู้ชมคะ สำหรับสนาม 2 นี้นะคะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือว่าเริ่มประเดิมมาเลยนะวันที่ 23 สิงหาคม คือพรุ่งนี้ค่ะ เราเจอกับเวียดนามเวลา 15:45 น.ค่ะ และวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมนะคะ ไทยเจอกับฟิลิปปินส์เวลา 18:45 น.และวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม ไทยเจอกับอินโดนีเซียเจ้าบ้านค่ะ เวลา 18:45 น.ค่ะ ติดตามการแข่งขันซีวีลีก 2024 สนาม 2 ของทีมชาติไทยเรานะคะ ว่าจะประกาศศักดาแชมป์สนาม 2 และสร้างประวัติศาสตร์ครองบัลลังก์แชมป์ทั้ง 2 สนาม พร้อมตอกย้ำความแข็งแกร่งด้วยการชนะแบบไร้พ่ายอีกหรือไม่ รับรองว่า 3 ชาติเขาผนึกกำลังจองกฐินรุมกินโต๊ะทีมชาติไทยของเราแน่นอน สนุกระอุเดือดห้ามพลาดค่ะ คุณผู้ชมคะสุดท้ายนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง 168 Comment Channel ด้วยนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ